ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเซียนล้มโต๊ะครับ พวกเราเนี่ยมาคิดวิเคราะห์ชี้แนะแนวทางทีเด็ดคู่บอลตัวไหนที่เด็ดๆโดนๆเรามาทำหน้าที่ของพวกเราทุกวันกันเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ขอเริ่มที่คู่ VIP คู่แรกเลยครับ เป็นคู่พรีเมียร์ลีกคู่ตีสามเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์เปิดบ้านพบกับเชลซีครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์แฮนดิแคปแรกก่อนไหล สเปอร์เป็นฝ่ายเปิดบ้านต่อด้วยราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ในยุคของนายใหญ่พอสเตโกคูครับทำผลงานได้จี๊ดจ๊าดมากๆเลย ตอนนี้อยู่โซนหัวหัวตารางเลยนะครับ และเป็นหนึ่งในทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ด้วยในนะตอนนี้ ฟอร์มเกม ห้า นัดล่าสุดของเขาครับ แข็งแกร่งมากๆ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ฝั่งเชลซีครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับผม ในส่วนฟอร์มเกมเหย้าและเยือนของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดนะครับ สเปอร์ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ ห้า นัดหลังสุดที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลย และเป็นการเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดด้วยครับ ในขณะที่เกมเยือน ห้า นัดหลังสุดของเชลซีนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้อีก หนึ่ง ครับในส่วนสถิติ head to head ที่ทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันนะครับผม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยดูฝั่งเชลซีจะเป็นฝั่งขมมากกว่าครับ เพราะเก็บชัยชนะจากสเปอร์ไปได้ถึง สาม ครั้ง สเปอร์เก็บชัยชนะจากเชลซีได้ครั้งหนึ่งครับ และเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง ในส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างฮูโกยอริสนะครับมีอาการเจ็บสะโพก ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้กลับมาในเกมนี้เลยหรือเปล่า แนวรุกอีวานเปริซิตที่เจ็บไปทั้งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยครับ รวมถึงเดสตินีอูโดกี้แนวรับที่เพิ่งจะเจ็บได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็น่าจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้เช่นกัน ฝั่งทีมเยือนเชลซีครับ ตัวเจ็บเยอะกว่าสเปอร์มากเลยครับ ทั้งคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ แนวรุกที่ไปเอาตัวมาจากอาเบไลซิกเนี่ยยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลย ยังเจ็บอยู่ครับผม ยังมีเบนชีเวล เทโวชาโลบา มิไฮลอมูดิกนี่ก็เพิ่งเจ็บเหมือนกัน รวมถึงโรเมโอลาเวียนะครับที่ยังไม่ได้ลงสนามเลย ฝั่งสเปอร์เจ้าบ้านครับ น่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ แนวรุกจะเป็นซงเฮิงมิน เจมส์แมดิสัน ลิชาลิซอนครับ รวมถึงเดยันคูลูเซฟสกี้ด้วย แดนกลางจะมีปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก ส่วนแนวรับเนี่ยจะมีตัวจี๊ดอย่างมิกกี้ฟานเดอร์เฟนครับ ฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับน่าจะบุกมาเยือนด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับปรับทัพให้เหมาะกับตัวเจ็บที่มากมายหลายตัวเหลือเกินแน่นอนครับว่าแนวรุกอย่างนิโคลัสแจ็กสันน่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ครับพ่วงด้วยลาฮิมสเตอร์ลิงคอนเนอร์กาลาเกอร์และโคพาลเมอร์ครับอดีตเด็กของแมนซิตี้แดนกลางเนี่ยเอนโซเฟอร์นันเดสครับตัวแบกในแดนกลางของเชลซีน่าจะไม่พลาดในเกมนี้แน่นอนครับผมส่วนแนวรับเนี่ยรีซ เจมส์และมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยน่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ด้วยเช่นกันและอย่างที่พวกเราแจ้งเพื่อนๆไปครับว่าคู่เนี่ยเป็นทีเด็ด VIP ของพวกเราในค่ำคืนนี้ครับท่านใดที่สนใจอยากได้ทีเด็ด VIP ตัวนี้นะแอดไลน์ไปได้เลยครับที่ แอท เอส พี แอล สอง สี่ ครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า แอท เอส พี แอล สอง สี่ ที่เดียวเท่านั้นเราจะแจกทีเด็ดตัวนี้ไปให้ทุกท่านก่อน สามทุ่มครับผม ขอตัดมาที่ ไทยแลนด์ พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับคู่ หกโมงเย็นครับผมเป็นการพบกันระหว่างตราดเปิดบ้านพบกับเมืองทอง ยูไนเต็ดครับแฮนดิแคปแรกก่อนไหลนะครับเมืองทองเป็นฝ่ายบุกมาต่อด้วยราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับผม สถานการณ์ใน ไทยแลนด์ พรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับตราดเนี่ยอยู่อันดับที่หกครับแข่งมาเก้านัดมีอยู่สิบสองคะแนนในขณะที่ฝั่งทีมเยือนเมืองทองนะครับแข่งไปเก้านัดมีสิบคะแนนครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดในส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับตราดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สองนัดแพ้ไปสามนัดครับในขณะที่เมืองทองเนี่ยดูดีกว่านิดนึงเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแพ้แค่สองนัดครับในส่วนฟอร์มเกมเหย้าและเยือนของทั้งสองทีมนะครับห้าเกมเหย้าหลังสุดของตราดครับเก็บชัยชนะมาได้สามนัดแพ้หนึ่งนัดเสมออีกหนึ่งนัดครับผมและในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นการเปิดบ้านพ่ายให้กับสมุทรปราการไปในขณะที่เกมเยือนห้านัดหลังสุดของเมืองทองนะครับเก็บชัยชนะมาได้สามนัดแพ้ไปสองนัดครับผมในส่วนสถิติ head to head ที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันในสี่นัดหลังสุดนะครับตราดเนี่ยเคยเอาชนะเมืองทองได้หนึ่งครั้งครับและเป็นฝั่งเมืองทองที่ดูข่มกว่าเพราะว่าเอาชนะตราดไปได้ถึงสามครั้งทั้งสองทีมนี้ไม่เคยเสมอกันเลยครับผมมาถึงสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านตราดไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับและน่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม โดยผู้เล่นหลักอย่างเอวันโดเปาลิสตากองหน้าดาวซันโวฟิตพร้อมช่วยทีมแน่นอนครับและยังมีลอดิโคเอสณัฐวุฒิสมบัติโยธาพรปรีชาจารุนัยและตัวบัญชาเกมอย่างลังสรรค์ก็พร้อมลงช่วยทีมในเกมนี้เช่นกันฝั่งทีมเยือนเมืองทองยูไนเต็ดครับไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเหมือนกันครับและน่าจะมาในแผนเดียวกันด้วยนั่นคือแผน สี่ สาม สาม ครับผู้เล่นตัวหลักอย่างปรเมศเอกวิไลดาวซันโวของทีมตอนนี้เนี่ยแปดนัดยิงไปสี่ประตูแล้วแล้วหัวหอกชื่อชาติเซอร์เบียอย่างสเตฟานเชโปวิชเนี่ยพร้อมจะลงเป็นตัวจริงช่วยทีมครับและยังมีผู้เล่นตัวหลักอย่างพิชาอุทธาทิสตองโด การนลินถาวรศักดิ์และตัวบัญชาเกมที่ขาดไม่ได้อย่างวีระเทพป้อมพันธ์ด้วยทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยน่าจะได้ลงในเกมนี้หมดเลยครับและด้วยแฮนดิแคปที่ฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเป็นฝ่ายบุกมาต่อด้วยราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ ขออยู่ต่อเมืองทองสบายใจกว่าครับ ทรรศนะเป็นอย่างนี้ครับ ห้า นัดในเกมเยือนของเมืองทองเนี่ยแพ้ไปสองชนะสามและยิงประตูไปได้ถึงสิบเอ็ดประตูครับและในฟอร์มนัดล่าสุดเนี่ยที่บุกไปเยือนพิษณุโลกเนี่ยก็ยิงถล่มไปถึงสี่ประตูด้วยฟอร์มเกมรุกเนี่ยดูดีมากๆโหดสุดๆครับในขณะที่ฝั่งเจ้าบ้านตราดเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยดูแย่มากกว่าดูดีครับชนะสองแพ้สามและเสียประตูไปมากถึงสิบเอ็ดประตูเลยและในเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้ให้กับสมุทรปราการด้วยผมมองว่าเมืองทองเนี่ยมีขุมกำลังนักเตะที่มีความมั่นใจมากกว่าครับและผู้เล่นอย่างเจริญศักดิ์วีระเทพพิชาการนรินทร์เนี่ยกำลังเล่นเข้าขากันมากๆเลยในเกมที่ผ่านมา และหากดูจากสถิติ head to head นะครับที่พบกันทั้งสี่นัดเนี่ยเมืองทองเป็นฝ่ายข่มเหนือกว่าอย่างมากๆเพราะฉะนั้นครับคู่เนี้ยอยู่ต่อเมืองทองที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ไปได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ยังอยู่กันในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับคู่สองทุ่มครับโปลิศเทโรเปิดบ้านพบกับลำพูน วอร์ริเออร์ครับแฮนดิแคปแรกก่อนไหลครับโปลิศเทโรเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผมสถานการณ์ในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับโปลิศเทโรเนี่ยอยู่อันดับที่สิบครับแข่งไปเก้านัดมีอยู่สิบเอ็ดแต้มในขณะที่ลำพูนเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นเลยครับผมอยู่อันดับที่สิบห้าแข่งเก้านัดมีเจ็ดแต้มครับผมในส่วนฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับโปลิศเทโรเก็บชัยชนะมาได้สองครั้งแพ้สองครั้งเสมออีกหนึ่งครั้งครับในขณะที่ฝั่งลำพูนวอริเออร์เนี่ยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งเหมือนกันเลยครับส่วนฟอร์มห้าเกมเหย้าและเยือนของทั้งสองทีมนะครับผลงานในบ้านห้านัดหลังสุดของโปลิศครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งแพ้สองครั้งเสมออีกหนึ่งครั้งครับในขณะที่ทีมเยือนลำพูนเนี่ยก่อนหน้านี้แพ้รวดมาสี่นัดติดเลยนะครับและในนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปชนะพัทลุงมาได้ครับในส่วนสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้นะครับสี่นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยหนักไปทางเสมอมากกว่าครับพอเสมอไปถึงสามครั้งเลยและเป็นฝั่งโปลิศเทโรเนี่ยที่เอาชนะลำพูนไปได้หนึ่งครั้งลำพูนยังไม่เคยชนะโปลิศได้เลยครับในส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านเทโรเนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับและน่าจะเปิดบ้านรับผู้มาเยือนด้วยแผน สี่ ห้า หนึ่ง หัวหอกสัญชาติเกาหลีใต้ครับจองวูกึนพร้อมลงในนัดนี้ครับเขาทำไปแล้วแปดประตูจากการลงสนามเก้านัดนะรวมถึงตัวหลักอย่างเจนภพโพขีครับจะลงบัญชาเกมในเกมนี้ รวมไปถึงตัวหลักๆอย่างควาเม่คาริคาริครับเดนิสวิลลานูเอวาและสรวิทย์พานทองครับน่าจะได้ลงสนามกันหมดแน่นอนนะครับชื่อที่กล่าวมาฝั่งทีมเยือนลำพูนเนี่ยไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเหมือนกันครับและน่าจะบุกมาเยือนด้วยแผน สี่ สาม สาม นำทัพโดยศิโรจน์ฉัตรทองครับรวมไปถึงตัวหลักอย่างตาอัว เดนิสมูริลู โมฮัมเหม็ดออสมาน และตัวบัญชาเกมของลำพูนอย่างบวรตาปาครับ น่าจะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับผม และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดให้ในฝั่งโปลิศเทโรนะครับ เป็นฝ่ายเหนือกว่าถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ผมขออยู่รองลำพูนดีกว่าครับผม แม้ว่าในนัดนี้นะครับ ฝั่งเทโรเนี่ยจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านของตัวเองก็ตามครับ แต่นัดล่าสุดที่ได้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยเขาไปเจอกับบ๊วยของตารางอย่างขอนแก่นครับผม แต่กลับโดนขอนแก่นเนี่ยครับถล่มคาถิ่นไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อสามครับ ทำให้ขอนแก่นเนี่ยขยับขึ้นมาลังในอันดับ สิบสอง เลย และในนัดล่าสุดเนี่ยฝั่งโปลิสเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้ให้กับประจวบที่อยู่บ๊วยของตารางครับผม ตอนนี้กลายเป็นว่าฟอร์มเจ้าบ้านเทโรเนี่ยดู drop สุดๆเลยครับ เกมรับมีปัญหายังเห็นได้ชัดเลย เกมรุกก็ดันมาฝืดอีกครับผม ในส่วนของฟอร์มทีมเยือนของลำพูนนะครับ สามารถเก็บชัยชนะมาได้สองนัดรวดแล้วครับ ฟอร์มเนี่ยดูดีขึ้นตามลำดับครับผม ตัวหลักเนี่ยเริ่มกลับมาช่วยทีมทำให้ทีมเนี่ยมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ มองว่าเกมเนี่ยเทโรเนี่ยเจองานยากแน่นอนครับ เพราะลำพูนเนี่ยเป็นทีมที่ตั้งรับและรอสวนกลับได้ดีสุดๆครับ ฟอร์มการเล่นของปีกทั้งสองข้างของลำพูนตอนเนี้ยถือว่าโดดเด้งมากๆครับผม ยิ่งเทโรในตอนเนี้ยมีปัญหาในเกมรับอยู่ด้วยแล้วเนี่ยคาดว่าน่าจะเอาปีกสองคนนี้ไม่อยู่แน่นอนครับ แถมสถิติ head to head เนี่ยก็ยังชี้ชัดอีกด้วยครับว่าคู่เนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยมักจะจบเสมอ และผมมองว่าผลการแข่งขันในเกมนี้ก็ไม่น่าจะต่างไปจากเดิมครับผม อยู่รองลำพูนที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ สกอร์ที่คาดเทโรเสมอกับลำพูนครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ไปถึงคู่ต่อไปเลยดีกว่าครับ กัลโช่ เซเรีย อาครับผม เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่างโฟซิโนเน่ครับ เปิดบ้านพบกับเอ็มโปลีครับ แฮนดิแคปแรกก่อนไหลนะครับ โฟซิโนเน่เจ้าบ้านเป็นฝ่ายเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับผม สถานการณ์ในลีกกัลโช่ เซเรีย อาตอนนี้นะครับ โฟซิโนเน่เนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสอง ครับ แข่งมา สิบ นัด มี สิบสอง แต้มนะครับ ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนเอ็มโปลีครับ ลงไปอยู่ในโซนตกชั้นแล้ว อยู่อันดับที่ สิบแปด ครับ แข่งไป สิบ นัด มีแค่ เจ็ด แต้มเท่านั้น ในส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โฟซิโนเน่เจ้าบ้านครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง ครั้ง แพ้ไป สาม ครั้งนะครับ ในขณะที่เอ็มโปลีครับผม เก็บชัยชนะไปได้ สอง ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ ในส่วนฟอร์มเกมเหย้าและเยือน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โฟซิโนเน่ครับผม เก็บชัยชนะมาได้ สาม ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง เสมออีก หนึ่ง ครั้งครับ เพียงแต่ สี่ นัดล่าสุดที่ได้เล่นในบ้านนะครับ พวกเขายังไม่แพ้ใครเลย ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนเอ็มโปลีครับ ผลงานในนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ไปถึง สี่ ครับผม และเพิ่งเป็นการเก็บชัยชนะได้ในเกมเยือนนัดล่าสุดครับ ด้วยการบุกไปเชือดฟิออเรนติน่าถึงถิ่นเลยครับผม ซึ่งคู่นั้นเนี่ยหักปากกาเซียนทุกสำนักเลย ในส่วนสถิติ head to head ที่ทั้ง สอง ทีมนี้เคยเจอกันนะครับ ห้า นัดหลังสุดครับ ฝั่งโฟซิโนเน่ครับ เก็บชัยชนะไปได้แค่ครั้งเดียวครับ และเป็นเอมโปลีนะครับ เป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้มากถึง สี่ นัดครับ คู่นี้ไม่เคยเสมอกันเลย ในส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง สอง ทีมนะครับ ฝั่งโฟซิโนเน่เจ้าบ้านครับ จะหมดสิทธิ์ใช้งานอับดุลรามานฮารุย เซคิโอคาราสและฟันเชสโกเกลลี่ครับ และอาจจะต้องเช็คฟิตมาวินคูนี่ด้วย พวกเขาน่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แนวรุกตัวเด่นๆ อย่างวาลิสเชดิล่า รวมถึงตัวหลักๆตัวอื่นอย่างเจมี่บาเอส เลเนีย มาติอัสโซเล่ เอนโซ บาเรเนเชอา และมาโก เบเชนินีน่าจะได้ลงในเกมนี้ทั้งหมดครับ ฝั่งเอมโปลีครับ จะหมดสิทธิ์ใช้งาน มัตเตียเดสโตร จูเซเป้ เปเซล่า ทอมมาโซ บาดันซี่ครับผม และมีอีกคนหนึ่งที่จะติดโทษแบนด้วยคือยูเซฟมาเลครับ ที่สะสมใบเหลืองครบไปแล้ว เอมโปลีนะครับ น่าจะบุกมาเยือนด้วยแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ นักเตะตัวจริงที่น่าจะได้ลงในเกมนี้ครับ น่าจะมีฟรานเชสโก คาปูโตครับ มาเตโอ แคนเซลเลลี่ ลัสวานมาลิน อัลเบโต กาซี่ และจาโกโม ฟาซินีครับ และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาให้ฝั่งโฟซิโนเน่เจ้าบ้านครับ เป็นฝ่ายเหนือกว่าด้วยราคา ศูนย์จุดสองห้า ผมมองว่าต่อโฟซิโนเน่ที่ราคานี้ได้เลยครับ ทรรศนะของพวกเราเป็นอย่างนี้ครับ ฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งจะเข้ารอบโคปาอิตาเลียไปได้ครับ หลังจากเอาชนะโตริโนมาได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะ แน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้พละกำลังไปพอสมควรเลยครับ ฝั่งเอมโปลีเนี่ยได้เวลาพักนักเตะของตัวเองนานกว่านะครับ และสถิติ head to head เนี่ยที่ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายข่มกว่าด้วยครับ แต่ที่อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ โฟซิโนเน่เนี่ยเมื่อได้เล่นในบ้านเนี่ยเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลยครับ พวกเขามักจะทำผลงานได้ดีครับ แพ้ยากและมีสกอร์ติดไม้ติดมือทุกนัดด้วย ในขณะที่ฝั่งเอมโปลีเนี่ยครับ เวลาออกไปเล่นเกมเยือนเนี่ยมักจะโดนถล่มกลับมาเป็นว่าเล่นเลยครับ แถมยังยิงประตูไม่ค่อยได้อีกต่างหาก สิบ นัดในเกมลีกที่ผ่านมาครับ พวกเขาเพิ่งจะยิงประตูไปได้แค่ สาม ประตูเท่านั้น แนวรุกเนี่ยถือว่าอยู่ในอาการย่ำแย่มากๆครับ บวกกับกองกลางตัวเก่งอย่างยูเซฟมาเลนะครับ ที่ว่าโดนโทษแบนเพิ่มไปอีกคนนึงครับ ทำให้ผมเนี่ยมั่นใจว่าเจ้าบ้านเนี่ยปิดประตูแพ้ไปได้เลยครับ อยู่ที่ว่าจะสามารถเจาะแนวรับของทีมเยือนได้ตอนไหนเท่านั้นเอง ดังนั้นในคู่นี้นะครับ ขออยู่ต่อโฟซิโนเน่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า มีลุ้นมากกว่าครับ เจ้าบ้านเนี่ยแพ้เกมลีกมาสองนัดติดต่อกันแล้ว เกมเนี่ยต้องชนะเท่านั้น สกอร์ที่คาดนะครับ โฟรซิโนเน่ชนะเอ็มโปลีสองต่อศูนย์ครับมาต่อกันที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับเป็นศึกสวีเดนออสเวลคานครับผมเวลาตีหนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างโกเตบอกครับเปิดบ้านพบกับ เอ ไอ เค โซน่านะครับแฮนดิแคปแรกก่อนไหลครับผมโกเตบอกเป็นฝ่ายเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับสถานการณ์ในลีกสวีเดนออสเวลคานนะตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแห่งการลุ้นแชมป์แล้วครับผมฝั่งเจ้าบ้านโกเตบอกนะครับอยู่อันดับที่สิบสามครับแข่งไปยี่สิบแปดนัดครับมีสามสิบแต้มในขณะที่ทีมเยือนครับ เอ ไอ เค โซน่าเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับแข่งไปยี่สิบแปดนัดมีแต้มสามสิบสองแต้มครับเหนือกว่าเจ้าบ้านอยู่สองแต้มนะครับผมในส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับฝั่งโกเตบอกครับแพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับในขณะที่ฝั่ง เอ ไอ เค โซน่าเนี่ยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับในส่วนฟอร์มเกมเหย้าและเยือนห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับฝั่งโกเตบอกเนี่ยทำผลงานในบ้านห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามแพ้สองครับในส่วนทีมเยือนโซน่านะแพ้สี่ชนะหนึ่งครับและเป็นการแพ้ติดต่อกันสี่นัดรวดเลยด้วยในการทำผลงานนอกบ้านนะครับในส่วนสถิติ head to head ที่ทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันห้านัดหลังสุดครับค่อนข้างสูสีมากๆเลยครับพอทั้งคู่เนี่ยเสมอกันหนึ่งนัดและต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะไปได้ทีมละสองนัดครับผมสูสีกันมากมาถึงสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับฝั่งโกเตนบอกเนี่ยจะใช้แผนถนัดของพวกเขาครับ สี่ สาม สาม นะสามประสานแดนหน้าใช้โทมัสคริสเตนเซนครับแอสทิดเชลมานีและอัพนอร์มูคอลลี่ครับผมแดนกลางเนี่ยจะได้โคบายโพดาสันอดัมคาเลนและลูคัสคาเฮดครับลงช่วยทีมส่วนกุสตาฟสเวนสันและเอมิลซาโลมอนสันเนี่ยน่าจะได้ลงเป็นแนวรับตัวจริงในเกมนี้ครับฝั่งทีมเยือน เอ ไอ เค โซน่าครับจะบุกมาเยือนด้วยแผน สี่ สี่ สอง ครับผมกองหน้าเนี่ยใช้โยอานิสปิตาร์ครับยืนคู่กับดีโนเบซิโลวิชในขณะที่ตัวหลักในแดนกลางอย่างลุยโมเดสโตและแอนทอนซาเลทอสเนี่ยน่าจะได้ลงบัญชาเกมในเกมนี้นะครับส่วนกัปตันทีมครับอเล็กซานเดอร์มิโลเซวิชครับจะลงเป็นเซนเตอร์แบ็กในเกมนี้อย่างแน่นอนครับผมและด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาให้ฝั่งโกเตบอกเจ้าบ้านนะครับเป็นฝ่ายเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับผมมองว่าคู่นี้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านโกเตบอกไปได้เลยครับผมทัศนะของผมเป็นอย่างนี้ครับทั้งโกเตบอกและโซน่าเนี่ยเหลือโปรแกรมเตะในลีกสวีเดนออสเวลคานเนี่ยแค่สองนัดเท่านั้นนะครับถือเป็นช่วงชี้เป็นชี้ตายสำหรับพวกเขาแล้วเพราะว่าโกเตบอกเนี่ยมีแต้มตามโซน่าอยู่ถึงสองแต้มครับผมและก็ต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยทั้งคู่เนี่ยดวงซวยพอๆกันเลยครับเพราะโกเตบอกเนี่ยเพิ่งจะแพ้คารังไปสองนัดติดนะครับในขณะที่โซน่าครับผมซวยกว่า แพ้ในเกมเยือนสี่นัดติดต่อกันครับ แต่ทั้งสองทีมนี้นะ นัดที่แพ้เนี่ยเป็นการเจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม โกเตบอกเนี่ยกำลังต้องการแต้มอย่างมากครับ เพราะมีแต้มอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่สามแต้มเท่านั้น และมีโอกาสที่จะล่วงลงไปในโซนตกชั้นเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าโกเตบอกเนี่ยจะสามารถเฉือนชนะผู้มาเยือนอย่างโซน่าไปได้ครับผม เพราะสถิติ head to head เวลาที่สองทีมนี้เคยเจอกันนะครับผม มันเป็นเกมที่บ้านใครบ้านมันครับโซน่าเนี่ยเมื่อได้เล่นเป็นทีมเยือนแล้วบุกมาเจอโกเตบอกนะครับ พวกเขาไม่เคยเอาชนะโกเตบอกได้เลย และแรงจูงใจที่โกเตบอกตอนนี้กำลังต้องการแต้มอย่างมาก ผมเชื่อว่าโกเตบอกเนี่ยจะสามารถเฉือนชนะโซน่าไปได้ในเกมนี้ครับ อยู่ต่อโกเตบอกที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ สกอร์ที่คาด โกเตบอกเฉือนชนะโซน่า หนึ่งต่อศูนย์ ครับ มาถึงคู่ปิดท้ายของทีเด็ดเซียนล้มโต๊ะประจำวันนี้กันแล้วนะครับ กัลโช่ เซเรีย อาครับผมคู่ตีสองสี่สิบห้าโตริโนเปิดบ้านพบกับซาสซูโอโลครับโตริโนเนี่ยเป็นฝ่ายเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับผม สถานการณ์ในลีกกัลโช่ เซเรีย อาตอนนี้นะครับโตริโนอยู่อันดับที่สิบสามครับแข่งไปสิบนัดมีอยู่สิบสองแต้มครับในขณะที่ซาสซูโอโลนะครับอยู่อันดับที่สิบห้าครับผมแข่งไปสิบนัดมีอยู่สิบเอ็ดแต้มครับมีแต้มตามโตริโนเจ้าบ้านเพียงแต้มเดียวเท่านั้นฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับโตริโน่เนี่ยเก็บชัยชนะมาได้หนึ่งครั้งแพ้สามครั้งและเสมออีกหนึ่งครั้งครับผมในขณะที่ฝั่งซาซูโอโลครับเก็บชัยชนะมาได้หนึ่งครั้งแพ้สองครั้งและเสมออีกสองครั้งครับผมดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยในส่วนฟอร์มเกมเหย้าและเยือนห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับฝั่งโตริโน่เนี่ย มีปัญหาแน่นอนครับผมสี่เกมล่าสุดที่ได้เล่นในบ้านนะครับยังไม่ชนะใครเลยแพ้ไปสองเสมอสองเก็บชัยชนะไม่ได้นัดเดียวครับฝั่งทีมเยือนซาซูโอโลเนี่ยครับดูดีกว่าหน่อยครับผมผลงานนอกบ้านห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับเก็บชัยชนะไม่ได้สองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งครับในส่วนสถิติ head to head ที่ทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันนะครับโตริโนดูเหนือกว่านิดหน่อยครับเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งเสมอสองครั้งและเป็นฝั่งซาซูโอโลครับที่เอาชนะโตริโนได้ครั้งเดียวครับผม ในส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านโตริโน่ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานเพอร์ชูครับแบนดอนช็อปปี้และกอฟฟี่ชีชีครับพวกเขาเนี่ยน่าจะมาในแผน สาม ห้า สอง ครับนักเตะตัวหลักอย่างอันโตนิโอซานาเบรีย ปิเอโตเปเลกีซามูเอลริชชี่ที่กล่าวมาเนี่ยน่าจะได้ลงกันหมดเลยครับผม ฝั่งทีมเยือนซัสซูโอโลครับน่าจะบุกมาเยือนด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตัวเจ็บที่มีครับเปโดโอเบียงแมทธิอุสเฮนลิกและอากัสตินอันวาเลสครับผมขุมกำลังตัวหลักที่น่าจะได้ลงในเกมนี้นะครับอันเดอาปินามอนติโดเมนิโกเบราดี ดานิเอล โบโลคาและคริสเตียน ทอสเวสครับที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่พลาดในเกมนี้แน่นอนครับผม ทรรศนะในคู่นี้ครับทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งจะเล่นฟุตบอลรายการโคปาอิตาเลียมานะครับเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา และทั้งคู่เนี่ยต้องเหนื่อยเป็นพิเศษครับทั้งโตริโนและซัสซูโอโลเนี่ยเล่นจนถึงช่วงต่อเวลากันทั้งคู่เลยครับมีซัสซูโอโลเนี่ยที่ดูจะเป็นฝ่ายหนักกว่าด้วยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจบด้วยการดวลจุดโทษครับผมทำให้เวลาพักร่างกายของนักเตะเนี่ยมีน้อยกันทั้งคู่ครับผมนัดนี้ที่เจอกันเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมที่สูสีแน่นอนครับแต่ด้วยทั้งสองทีมเนี่ยที่เป็นทีมที่จบสกอร์กันไม่คมครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันน้อยเลยเล็งไปที่กำแพงสูงต่ำที่เปิดมาที่ สองจุดห้า มากกว่าครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอกันและจบกันด้วยสกอร์ต่ำครับขอแนะให้ทุกท่านอยู่สกอร์ต่ำที่เปิดมาที่ราคา สองจุดห้า ไปได้เลยครับในคู่นี้และในส่วนทรรศนะผมมองว่าโตริโนจะเสมอกับซัสซูโอโลหนึ่งต่อหนึ่งครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือทีเด็ดประจำวันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายนครับของช่องเซียนล้มโต๊ะสำหรับใครครับที่อยากได้ทีเด็ดตัว VIP นะครับอย่าลืมครับแอดไลน์ไปได้ที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ครับ แอท เอส พี แอล สองสี่ ที่เดียวเท่านั้นนะครับยังมีทีเด็ด VIP รอทุกท่านอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ